สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพรiceland chanel สวัสดีตอนเช้า เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆหน่อยนะคะ วันนี้ได้ออกมานา ถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะคะ สวยงามมากจ้า บ้านนอกเราลูกทุ่งลูกทุ่ง มีวัวมีควาย โอ้ย สีงามมาก งามมากจ้า สวยจริงๆ บรรยากาศตอนเช้านะคะ หกโมงเช้าจ้า วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยจ้า สวยจริงๆ มีเสียงจากธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงกา ที่ทุ่งนานะจ๊ะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ ตอนเช้าเช้า ตอนเช้านี้นะคะ อากาศลมเย็นๆ พอดีเลยค่ะ ไม่หนาวมาก อากาศเปลี่ยนนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนก็ตก ดูบรรยากาศ ที่นานะคะ บรรยากาศชาวนาเรานะจ๊ะ เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จจ้า เสร็จนานแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวก็ราคาถูกจ้า ให้ดู ภาพทิวทัศน์สวยๆงามๆจ้า พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้า มาดามมาดูด้วยนะคะ ตามมาติดตามด้วยจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยนะคะ วิวทิวทัศน์บ้านเรานะจ้า สวยงามมากจ้า ลูกทุ่งลูกทุ่ง วันนี้ไม่ได้ไปจับปลา ต้นยูคา งามจริงๆ งามมากนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัมพร Iceland Channel นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องอัมพร Iceland Channel จ้า